มาตามคำเรียกร้องค่ะ พี่ๆหลายคนอยากให้ยิ้มนะคะมาบอกวิธีการทำน้ำซุปแบบละเอียดยิบจัดไปจ้า ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ พี่ๆก็จะสามารถทำน้ำซุปที่มีเทคนิคดีๆ จากยิ้มนะคะ ที่มาแบ่งปันพี่ๆในวันนี้นะคะ หรือใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้แล้วบอกโอ้โหอยากดูจังเลยมันยาวมาก สามารถบันทึกไว้เป็นรายการโปรดหรือกดแชร์เอาไว้ ดูในเวลาที่พี่ๆว่างก็ได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นการเตรียมกระดูกหมูสำหรับการทำน้ำซุปของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ของยิ้มนะคะ ก่อนที่เราจะเอากระดูกหมูนะคะ ไปทำน้ำซุป เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ตัวนี้เรียกว่าคาตั้งหรือกระดูกตั้งนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดนะคะ ควรจะให้เขาทุบ มาให้แบบนี้นะคะ เพราะว่าความหวานรสชาติของมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างกระดูกตั้งนั่นเองค่ะ ควรจะทุบทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะนำมาต้มน้ำซุปค่ะทุกคน แล้วก็มีคำถามอีกนะคะว่ากระดูกควรจะใช้กี่กิโลในหนึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้พี่ๆแน่นอนค่ะ ดูให้จบไปพร้อมๆกันนะคะ นี่คือเล้งนะคะ หรือเอียเล้งนั่นเองค่ะ เอาไว้ทำเล้งแซบนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดูกที่มีเนื้อด้วยนะคะอันนี้จะเพิ่มความกลมกล่อมให้กับน้ำซุปของเราค่ะ ก่อนจะนำไปทำน้ำซุปก็ควรล้างทำความสะอาดแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ของร้านยิ้มก็จะล้างก่อนที่จะไปทำน้ำซุปแบบนี้ ในทุกๆวันของทีมงานน้องๆของยิ้มนะคะ มีคำถามตามมาอีกว่า น้องยิ้มถ้าพี่จะใช้เล้งอย่างเดียวได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าใช้เล้งอย่างเดียวก็ยิ่งอร่อยเลยนะคะ ข้อเสียของเล้งก็มีค่ะ ถ้าใส่ในปริมาณที่เยอะ มันจะทำให้น้ำซุปเราขุ่นนะคะทุกคน แล้วก็ ต้นทุนสูงกว่าตั้งเยอะมากๆค่ะ ประมาณ 50% เลยนะคะ หรือ 1 เท่าตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรคำนวณต้นทุนในน้ำซุป 1 หม้อให้ดีๆนะคะ ในการขายหน้าร้านค่ะ น้ำซุปนะคะ เทคนิคเลยนะ ถ้าจะไม่ให้มันขุ่น ควรตั้งน้ำให้ร้อนแล้วก็นำกระดูกลงไปแบบที่ทีมงานของยิ้มทำที่พี่ๆกำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ จะต้องตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็นำกระดูกหมูที่เราล้างไว้นะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปตามจำนวนกิโลที่เราคำนวณไว้ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังจากที่น้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ หัวใจสำคัญของร้านยิ้มนะคะ ก็คือตัวผงซุปสำเร็จนี่เองค่ะ จะทำให้ยิ้มนะคะ สามารถควบคุมรสชาติของน้ำซุปในแต่ละสาขาของยิ้มได้ แล้วก็ยิ้มส่งสาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศนะคะ พี่ๆที่มาดูคลิปยิ้มนะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมไม่บอกส่วนผสม ยิ้มมาสอนเทคนิคการทำไม่ได้มาสอนสูตรนะทุกคน เพราะว่ายิ้มเป็นแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็ผงซุปยิ้มมีส่งทั่วประเทศนะคะ ใครที่แบบอยากเปิดร้านแล้วยังไม่มีสูตรที่อร่อยลงตัวนะคะ สามารถทัก LINE OA แล้วก็เข้ามาปรึกษายิ้มก่อนได้นะคะสำหรับตัววัตถุดิบทุกอย่างเกี่ยวกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ยิ้มก็มีส่งทั่วประเทศนะคะ นี่พอเราใส่ผงซุปใส่กระดูกลงไป เราจะเป็นวิธีการไล่ฟองนะคะ ทุกคนเราจะตักฟองทิ้งให้หมดนะคะ จนกว่าน้ำซุปเราจะมีคราบไขมันขึ้นมานะคะ ถือว่าฟองที่ออกมาจากส่วนผสมเครื่องปรุงของเราหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีลงไป1 กรัมแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะตามด้วยพริกไทยนะคะ1หม้อยิ้มจะใส่2ช้อนนะ แต่ถ้าพี่ๆบอกว่าน้องยิ้มพี่จะใส่ในชามได้ไหมไม่ใส่ในน้ำซุปได้ไหมได้ค่ะ สามารถใส่แยกได้แต่ของที่ร้านยิ้มนะคะ เพื่อให้รวดเร็วในการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ยิ้มก็จะให้น้องๆนะคะ ใส่ผงไทยลงไปนะคะ2ช้อนต่อ1หม้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีคำถามต่อมาอีกว่า น้ำซุปถ้าเราเปิดระหว่างวันมันเค็มต้องทำยังไง ยิ้มจะมีน้ำซุปสำรองนะ ใครอยากเห็นน้ำซุปสำรองในการเติมระหว่างวันนะคะ เม้นเข้ามาค่ะ เดี๋ยวยิ้มจะทำคลิปให้ละเอียดยิบเลย ว่าการเติมน้ำซุปสำรองหรือวิธีการทำน้ำซุปสำรองเอาไว้เติมระหว่างวันทำยังไงนะคะ วันนี้ยิ้มเอาเทคนิคดีๆในการทำน้ำซุปมาฝากพี่ๆแล้วนะคะ ฝากให้กำลังใจโดยการกดใจกดบันทึกเป็นรายการโปรดและแชร์วนไปจ้า